สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ แปดแปด แปด นะครับ DeFi เอาม่วน วันนี้จะมาสอนวิธีการ เรียกว่าไงดี แชร์ของสะสมดิจิทัลนะครับ ผ่าน Facebook นะครับ เขาอนุญาตให้ทำได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีกัน อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับ พี ซี นะครับ สำหรับมือถือเดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมลองทำไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยเข้าลิงก์ตามนี้นะครับ อันนั้นคือวิธีทำนะ อันนี้ผลลัพธ์นะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ตรงนี้ข้างล่างนะครับ ถ้าเราลองคลิกเข้าไป หรือคนอื่นมาคลิกดูนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้านี้ อ่า นี่เป็นอะไร Dead Founder Club หมายเลข แปดสองสี่เจ็ด นะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของ อ่า เขาเรียกอะไรดี ก็เป็น เอ็น เอฟ ที หรือ Asset Digital Asset ตัวนี้นะครับ ก็คือบัญชีนี้นะครับ อันนี้เป็นของสะสมบน บล็อกเชน Ethereum นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาคนกดเข้ามาดูอ๋อ คนนี้เป็นเจ้าของ อันในนี้แถวนี้กดยังไม่มีเลยนะ จริงๆ ถ้าจะให้ดีกดมันต้องไปแบบ หน้าของคนที่เขาทำขายเลย หน้าเขาเรียกอะไร artist คนนั้น หรือตลาดที่มีขายกลุ่มนี้ หรือตัวนี้อยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไปเข้าเว็บที่ว่านี่นะครับ Digital Wallet ก็จะเจอหน้านี้ Meta ของสะสมดิจิทัล ใช้แอป Facebook เพื่อดูแล เอ้ย เพื่อดูและแชร์ เอ็น เอฟ ที จากกระเป๋าเงินดิจิทัลที่คุณเชื่อมต่อไว้ ก็เชื่อมแล้วก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมมี สามชิ้นว่างั้น เอ้า แล้วไงเนี่ย มีเพิ่มกระเป๋าเงิน มียกเลิกเชื่อมต่อ แล้วก็มีกดปิด อ๋อ ถ้ากดปิดก็จะมาโชว์ของสะสมดิจิทัลที่เรามีนะครับ จาก Dead Founder Club ก็คือตัวเมื่อกี้ อันนี้จาก OpenSea Collection ไหนลองดูซิ ก็มีอะไรไม่รู้นะครับ เยอะแยะ ศูนย์ Promo ปูติน สอง อันนี้ Back in F Promo ลองจิ้มดู อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลบนบล็อกเชน อยู่บน Polygon นะครับ Contact Address นี่นี่ แชร์ไปยังฟีด อ่า ประมาณนี้ ไหนลองกลับไปอีกทีหนึ่ง กลับไปอีก ดู Dead Founder Club อีกทีหนึ่ง อ๋อ ก็มาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้อยู่บนบล็อกเชน Ethereum นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ พี ซี ลองทำกันดูได้ถ้าใครมีของสะสมบน Ethereum Chain ประมาณนี้นะครับ อนาคตมันก็คงเพิ่มเชนมากมายขึ้นนะครับ ส่วนวิธีทำในมือถือจะต่างกันนะครับ เข้าลิงก์ตามนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ